หนูคนเก่งทำเองได้
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณอาอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมหนูคนเก่งทำเองได้ เอ๊ะเด็กๆเห็นไหมคะ ด้านหน้าของคุณครูนาเนี่ย มีอุปกรณ์อะไรบ้าง โอ้ทำไมมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย อ่า เด็กๆ เด็กๆ ถ่ายกันยังไม่ถูก เดี๋ยวคุณครูจะบอกดีกว่า ว่าคุณครูเนี่ยจะพาเด็กๆทำอะไร เอ๊ะ เด็กๆเห็นอุปกรณ์ที่อยู่ด้านหน้าของคุณครูไหมคะ มีอะไรคะเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย อ่า เดี๋ยวเรามาดูในกิจกรรมวันนี้ที่คุณครูนำมาฝากเด็กๆกันดีกว่านะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆในการทำกิจกรรม ซักผ้ากันนะคะ เด็กๆคิดว่าตัวเองทำได้ไหมคะ อ่า ถ้าเด็กๆคิดว่าตัวเองทำได้นะคะ วันนี้เราจะมาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยไปหาอุปกรณ์มานะคะ แล้วเรามาทำพร้อมๆกันนะคะ อ่า เด็กๆไปหาอุปกรณ์มาเลยนะคะ มีอะไรบ้างคะ อันนี้เขาเรียกอะไรคะ
ผงซักฟอก
มีไว้ทำอะไรนะ ซักผ้านะคะ เก่งมากเลย เพื่อให้ผ้าสะอาดนะคะ แล้วอันนี้อะไรคะ ผ้านะคะ ผ้าผืนเล็ก แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อะไรอีกคะ นี่กะละมังนะคะ เอามาทั้งหมดกี่ใบคะ สองใบนะคะ แล้วเด็กๆใส่น้ำมาด้วยนะคะ ไม่ต้องใส่มาเยอะนะคะ อ่า ให้เวลาเด็กๆหานะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ เมื่อเด็กๆนำอุปกรณ์มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ใส่น้ำในกะละมังแรกเนี่ย เด็กๆใส่แค่นิดเดียวพอนะคะ เด็กๆไม่ต้องใส่เยอะ ส่วนกะละมังอีกหนึ่งใบเนี่ย ให้เด็กๆเนี่ย ใส่เยอะนิดนึงนะคะ อ่า ส่วนกะละมังใบแรกเนี่ย เราจะใส่อะไรลงไปคะเนี่ย นี่ ใส่แฟบลงไปนะคะ เด็กๆใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่นิดเดียวพอนะคะ อ่า และเด็กๆใช้มือของเด็กๆนะคะ ตีเบาๆนะคะที่น้ำ นี่ได้แล้ว อ่ะ ผ้าผืนนี้เนี่ย เราไปเช็ดของมาที่มันเลอะเทอะ เราก็หยิบมา แล้วเราก็เอามาจุ่มลงไปในน้ำแฟบเลยนะคะ แล้วเราก็ทำไมคะ อ่า เอามือนะคะ ขยำเบาๆเบาๆนะคะ นี่ซัก ให้สะอาดนิดนึงนะคะ ดูไปให้ทั่วๆนะคะ แล้วเด็กๆก็ทำไมคะ บิดเลยให้น้ำ ออกเลยนะคะ พอเด็กๆเสร็จแล้ว เด็กๆก็นำไปทำไมคะ จุ่มน้ำที่สะอาดนะคะ อ่าแล้วก็ทำไมอีกคะ ขยำนะคะ ขยำขยำ จนน้ำเนี่ยไม่มีฟองแล้ว เด็กๆก็ดูว่าผ้าของเด็กๆเนี่ย สะอาดแล้ว เด็กๆก็ทำไมคะ เอาขึ้นมาแล้วก็รวบนะคะ แล้วก็เด็กๆก็ทำไมคะ บิดนี่ ให้น้ำออกจนใกล้จะหมดเลยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว เอ๊ะเด็กๆบิดผ้าแล้วนะคะ เด็กๆจะทำยังไงให้ผ้ามันแห้งดีคะ เอาไปทำอะไรคะ ตากนะคะที่แดดนะคะ เอ๊ะเรามีอุปกรณ์อะไรในการตากผ้าอีกเนาะ นี่เลยอะไรคะ ไม้แขวนผ้านะคะ เด็กๆก็นี่นำแบบนี้นะคะนำไปทำแบบนี้เลยใส่ไปนะคะ ได้แล้วเรียบร้อยเด็กๆก็เอาไป ตากที่ระเบียงนะคะ หน้าบ้านของเด็กๆให้ผ้าผืนนี้โดนแดด ให้แห้งเลยนะคะ เมื่อเด็กๆนำผ้าไปตากแล้ว ถ้าผ้าของเด็กๆแห้งแล้ว เด็กๆควรทำอย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆจะต้องเอามาพับนะคะ แล้วก็เอาไปเก็บที่ตู้ให้เรียบร้อยนะคะ เอ๊ะเด็กๆลืมวิธีการพับผ้าหรือยังคะ อ่า ถ้าเด็กๆลืมแล้ว เด็กๆสามารถกลับไปดูได้ที่คลิปนี้นะคะ แต่คุณครูนะเชื่อว่าเด็กๆทุกคนน่ะพับเก่งแล้วแหละ ไม่ต้องไปดูก็ได้ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นล่ะ เด็กๆอ่ะอย่าลืมอัดวิดีโอแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆนะคะ มาฝากคุณครูนาในไลน์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนาขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ